โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับผม วันนี้นะครับผมผมไม่ได้จะมาเล่นอะไรนะ วันนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำสำหรับเอ่อการเก็บเซลออร่านะครับผมแบบฟรีๆ โดยไม่ต้องเติมเงินนะครับผมสายฟรีถูกใจสิ่งนี้ ผมเชื่อเลยว่าสายฟรีนะครับผม ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่ๆ เพราะผมก็คือสายฟรีหนึ่งในนั้นนะครับผมเห็นน้องๆขอกันมาเยอะว่าแบบ นี่พี่พี่เอาเซลออร่ามาจากไหนเยอะแยะถ้าพี่ไม่ได้เติมอ่ะเออแล้วพี่เอามาจากไหนกัน คือมันจะทำยังไงได้ถึงจะได้เยอะๆอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทั้งหมดนะครับผมที่จะได้เซลออร่านะ โอเค เป็นวิธีพื้นฐานมากๆน้องๆไม่ต้องแบบโอ้โหเก่งหรืออะไรเลยนะ คือแบบเหมือนเล่นปกติก็ได้แล้วเซลออร่าโอเคอย่างแรกเลยนะครับผมให้เราไปที่พิธีกรรมนะครับผม ปั๊บอ่ามันจะมีภารกิจให้ทำนะครับผมทั้งหยาดสีลุงเซลออร่าบอกให้เห็นปะหนีแล้วเอาชีวิตเอาโอ้ยลิ้นพันหนีแล้วเอาชีวิตรอดหนึ่งครั้งแค่นั้นครับผมได้ได้เซลออร่าแล้ว ผมมีอยู่อันนึงมั้งที่ผมเหลือไว้อะเพื่อจะมารีวิวคลิปน่าจะประจำน่าจะประจำสัปดาห์อ่านี่ไง มีส่วนร่วมในการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟสามสิบห้าเครื่องได้บวกห้าอันเนี่ย ก็กดรับเลยอันนี้ผมทำครบแล้วนะ ก็กดรับเลยปุ๊บอ่าผมก็ได้ละเซลออร่า เนี่ยแล้วมันก็มี quest ให้ทำเรื่อยๆนะครับผมถ้ามันไม่ใช่เซลออร่าเราก็กดรีก็ได้เห็นว่ามันเขียนว่ารีฟรีเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูรอบนึง อ่ามันก็จะรีเป็นอย่างอื่นนะครับผม แต่ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งมันจะกลายเป็นใช้หนึ่งร้อยเซลออร่านะครับผมก็ไม่คุ้มเนาะอย่าไปกด ก็วันนี้มีรีเต็มเลยแล้วก็ยังมีภารกิจอีกหลายอย่างนะครับผมทำไปเรื่อยๆอันนี้เป็นแค่หนึ่งอย่างน้องๆจะบอกว่าโอ้โหห้าอันแบบนี้เก็บทั้งชาติกว่าจะได้ลอรี่นะครับผม กว่าจะได้ลอรี่สโตหรือโกดเฟสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันให้ซื้อเนาะ คืออันนี้มันเป็นแค่หนึ่งส่วนนะครับผมยังมีอีกนะครับผมอันนี้เป็นอันนี้ละเอ่อหนึ่งอย่างละก็คือ quest ประจำสัปดาห์กับ quest ประจำวันนะครับผม โอเคนะครับผมต่อไป ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยน้องๆเรากดซื้อไปเรื่อยๆมันจะมีกล่องหนึ่งอ่ะเป็นกล่องสีเงินกล่องสีเหลืองเหลืองเหลืองทองทองอะไรอย่างเงี้ย หรือกล่องสีน้ำตาลที่มันเป็นกล่องอ่ะครับผม mystery box อะไรอะไรบล็อกบล็อกทั้งล่างอ่ะไม่ใช่หมานะหมายถึงกล่องนะครับผม คือจะเป็นกล่องกล่องอ่ะกดปุ๊บคือมันเป็นรูปกล่องเวลากดปุ๊บมันก็จะสุ่มของมาให้มันจะมีหยาดสีลุ้งกับอ่าเซลออร่านะครับผมบวกห้า เออประมาณนี้สองอย่าง ได้ไหนก็ได้นั้นแหละครับผมส่วนมากก็น่าจะได้อ่า หยาดสีลุ้งเซลออร่านี่ก็ได้บ้างสลับกันนะครับผมก็ ยังไงอ่ะเราก็เล่นเกม Dead by Daylight Mobile ยาวๆอยู่แล้วกันอยู่แล้วใช่ปะล่ะคือแบบก็เล่นไปเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นเดอะฆาตกรเล่น Survivor เงินเอ่อแต้มเลือดของเราอ่ะยังไงก็ก็ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว เราก็สามารถนำแต้มเลือดนั้นอ่ะมาซื้อในฝั่งของเซอร์หรือฆาตกรก็ได้อันไหนก็ได้ที่มันมีกล่องสุ่มอะครับผมซื้อไปเรื่อยๆเนาะ เราก็จะมีโอกาสได้แต่อันนี้ผมขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่มีตัวอย่างเนาะเพราะว่ากดกดกี่ทีก็ไม่ขึ้นรอบเนี้ยคือผมกดโดนไปเยอะแล้วไงมันเลยไม่ขึ้นให้ผม โอเคยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ การจุติฆาตกรนะครับผมหรือจุติ survivor จุติหนึ่งจุติสองจุติสามก็แล้วแต่ เราจะสามารถได้รับเซลออร่าด้วยนะครับผม จุติหนึ่งได้สิบจุติสองได้ยี่สิบจุติสามได้สามสิบเซลออร่านะครับผม ประมาณนั้น ก็ตัวหนึ่งเนี่ย น่าจะได้ประมาณหกสิบเซลออร่านะครับผม เออผมน่าจะมีตัวอย่างตัวหนึ่งอ่าลุงบินนะครับผม ผมเหลือไว้ให้เองแหละ โอเค อันนี้จะเป็นจุติสองนะครับผม คือจุติสองกลายเป็นจุติสามอ่ะเออ ก็เดี๋ยวก็สังเกตเซลออร่าของผมนะครับผมมีสองร้อยสี่สิบเนาะ เดี๋ยวผมจะกดจุติแล้วนะ ปั๊บ อ่า แป๊บนึงนะน้องๆชวนมา เดี๋ยวผมขออนุญาตกดปฏิเสธก่อนแล้วกัน เห็นว่าเป็นสองร้อยหกสิบแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ เห็นว่าเวลาจุติปุ๊บจะได้เพิ่มขึ้นนะครับผม อันนี้เป็นจุติสองนะ ไม่ใช่ไปจุติสามพูดผิดนะครับผมขออภัยด้วย ก็จุติแล้วก็ได้เอ่อเซลออร่าทุกตัวนะครับผมเน้นย้ำนะครับผมได้ทุกตัวเลยนะ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมเราก็เล่นวนๆกันไปนะ ไม่มีอะไรมาก อยากซื้ออะไรเนี่ยอย่างผมเนี่ยเอออยู่ไหนวะ เนี่ยอย่างผมซื้อตัวเสียตังไปก็ถ้าเซอร์ก็มีลอรี่ แล้วก็มีสปิริตที่ผมกดผิดไปไปใช้เซลออร่าซื้อเนาะ แล้วก็ อ่าผมซื้อไมเคิลไมเยอร์นะครับผมอยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ ประมาณนี้ใช้เซลออร่านะตัวพวกนี้ห้าร้อยนะครับผม น้องๆถามว่ายังมีวิธีอื่นไหม มีนะ เอ่อ login รายวันอะ บาง บางเดือนบางบางปีบางอะไรก็แล้วแต่ที่เขาแบบมี login รายวันมา มันจะมีเออเขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะมี login รายวันแล้ววันสุดท้ายอะมันจะให้เป็นพวกแบบเซลออร่าสามสิบ หรือไม่ก็ห้าสิบหรือไม่ก็ร้อยหนึ่ง หรือไม่ก็สองร้อยที่ผมเคยเจอนะสองร้อยเวอร์ชันแรกเลยแรกๆเลยที่กำลังเปิดตัวใหม่ๆ แล้วก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันแบบดีขึ้นมาหน่อยมันก็แจกเยอะๆเออ ก็มีแจกกันกระจุยกระจายเลยนะครับผมก็ ตอนนี้ถามว่ามีไหม login รายวันเดือนนี้ไม่มีนะ เดือนนี้ไม่มีเออมีแต่เอ่อหยาดสีลุ้งนะครับผมที่ได้นะ ก็พยายามเก็บกันนะครับผมเราสายฟรีไงเราอาจจะช้ากว่าแต่เราสามารถซื้อตัวที่เราจะซื้อได้ก่อน เฮ้ยไม่ใช่ยังไงวะคือแบบอยากซื้อตัวไหนก็สามารถซื้อก่อนแต่ว่าอาจจะไม่เร็วเท่าพวกสายเติมนะครับผมเพราะว่าสายเติมไง ชื่อมันก็ขึ้นอยู่ว่าสายเติม เติมมาก็แบบ ซื้อตัวไหนก็ได้เนาะอันนี้ผมสายฟรีอันนี้ผมก็สายฟรีเห็นว่าผมเก็บทีละนิดทีละน้อยเนี่ย ไม่รู้ว่าผมมีตัวไหนจุติอีกปะเนี่ย มีปะวะ เดี๋ยวดูก่อนไม่น่ามีแล้วจุติไปหมดละ เดี๋ยวเล่นใหม่ก็จุติใหม่แล้วกันก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็พิธีกรรมนะครับผมเนี่ย กดเสร็จปุ๊บก็รีแต่เวลาเรารีอ่ะมันมันอาจจะไม่เป็นเซลออร่าเหมือนเดิมนะเราต้องไปลองรีภารกิจอื่นอ่ะ แต่ถ้าภารกิจนั้นเราสามารถทำได้ไม่ต้องรีนะครับผมเออเล่นไปเนาะเออเดี๋ยวมันรีให้เองนะถ้าเรากดรับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีซื้อของในนี้นะ เออ อันที่หนึ่งก็ พิธีกรรมนะครับผม อันที่สองก็ซื้อของที่เป็นกล่องนะ ไม่ใช่ซื้อของพวกนี้นะ ซื้อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะมีกล่องสุ่มมาเองก็กดซื้อไป ทั้ง killer และก็ฝั่ง sur เลยนะครับผม แล้วก็จุติตัวละครเนาะ สุดท้ายก็เออ login รายวันนะครับผม อันนี้ต้องรอลุ้นเอง แต่ว่า login รายวันเนี่ย ถ้ามาถ้ามีแจกอ่ะ มันแจกเยอะอยู่ เอาเรื่องอยู่นะ เออ เอาเรื่องอีกแล้วครับผม น้องๆชอบล้อผมว่าพูดว่าเอาเรื่องเยอะเกิน จานตีพี่วีตันสองเก้าเก้าเอ็กอะไรก็ เอาเรื่องเอาเรื่องกับผมอะ เป็นอะไรมากครับผม <laughs> หยอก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 ล้อได้ไม่ว่ากัน เอาเรื่อง <laughs> โอเค สำหรับวันนี้นะครับผมขอ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าเป็นประโยชน์ถ้าชอบกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลยสำหรับวันนี้นะครับผมผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม